สวัสดีครับทุกคน
ไปนอนพื้นทำไมเนี่ย อันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ VIP นะครับผมสามารถใช้
ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ
command ได้ จนถึง Head Admin นะครับ
ตอนนี้ เราจะไปเล่นพิกกี้กันนะครับ
ถึงอันนี้เลยนะฮะ
ตอน
เยอะเหมือนกันนะ
นี้อยู่ที่ chapter ที่2ใช่ไหมครับ
มีอันไหนแปลกๆไหม
เดี๋ยวเราไปเปิดล็อก skin บันนี่กัน
Fat มี ได้อยู่ อันนี้เคยเห็นแล้ว อันนี้คือปกติเลยนะฮะทำตัวให้อ้วน
ตอนนี้ผมมีอยู่ 225 ครับ
ถ้าจะหายก็ต้อง unfat ใช่ไหม
ผมไปฟาร์มมา
เดี๋ยวก่อน <laughs> ผมกลายเป็นอะไรไปเนี่ย กลายเป็นไม้ขีดเหรอหรืออะไร
โอเค เข้าไปในพิกกี้เลย
นี่คือสูง100 นะฮะ อ๋อหัวทิ่มพื้นอีก <laughs> สูงกว่าสระว่ายน้ำเอาตกแมปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
การไม้ขีดลอยได้
ไปกันเลยครับไป
ดิสคนหรืออะไรเนี่ย
ผมเปิดการ์ตูนให้
นี่นี่นี่ทางเข้านะฮะก่อนเข้าต้องรับบัตรตรงนี้ก่อน
เด็กดูเหมือนเดิมครับเอ๊ะทำไมมีคนเดียว
ไม่งั้นเข้าไม่ได้ รับได้เลยนะครับ
มีผมคนเดียว
ไม่ต้องใช้เงิน
เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้เล่นในเซิร์ฟ VIP นะครับทุกคนพูดจริง
กลายร่างเป็นไดโนเสาร์นะฮะได้ไหมผมหายไปแล้ว
ผมพูดจริง
เอ้ยได้อยู่ อันนี้มันน่าจะเป็นชุดมาตรฐานของ command เขาอยู่แล้วใช่ไหม
ใครก็หายไปไหนกันหมดเนี่ย
คือน่าจะเป็นแบบ basic ทุก
โอเค งั้นเดี๋ยวผมเข้าเซิร์ฟ
map ถ้าเกิดใช้ก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ใหม่แป๊บ ผมเข้าเซิร์ฟใหม่แป๊บ
สงสัยว่าไดโนเสาร์ที่สามารถกลายเป็นไดโนเสาร์มาเล่นน้ำกับเพื่อนๆได้นะครับ
ผมมาแล้วครับทุกคนโอเคไปดูกันเลย อ้าว
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ
อ้าวทำไมพี่อ้าว เฮ้ย เอายังไม่ได้เล่นเลย
เนี่ยบอกก็ไม่เชื่อ ว่าให้นั่งรถมา
ต้องเข้าเซิร์ฟใหม่อีก
นี่เล่นเดินมาก็จะมาถึงดึกเลย
เฮ้ย ผมมาแล้วทุกคน
<laughs> มาเองลืมเองแต่ตรงเนี้ยเคยมา
เมื่อกี้ผมตายได้ไงไม่รู้
ขึ้นมาข้างบนตรงนี้เหมือนจะเป็นตลาดนะครับ
ขึ้นโลกโหมดสอง
อายุสเกะ เอาไงดีใครรีวิวคลิปนี้
โหมดสอง โหมดสองไม่ใช่โหมดนี้
คุณยูก็ชา
โหมดนี้เราชนะแล้ว
เอางี้ เดี๋ยวรีวิวเอง
ผมไปเล่นโหมดสวนสนุกมาครับ
นายไปยืนลองนู้นไปเดี๋ยวถ่ายรูปให้
มัน
เนี่ยพกกล้องมาด้วยวันนี้
ผมฟาร์มอยู่
โอเคไหม
ที่โหมดสวนสนุก
ยืนรอที่สะพานนะ
เพื่อนเล่นแต่โหมดสวนสนุกเอาเราเลือกก่อนได้ไงเนี่ย
เดินเล่นก่อนก็ได้ อ่ะ วันนี้นะฮะเราจะมาทัวร์ที่ สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ
อะไรกันเนี่ย
อันนี้คืออะไรเนี่ย มีด้วยเหรอจำไม่ได้ โอ้ตรงนู้นก็มีครับ ไกลไปถึงนู้นเลยเหรอ เหมือนจะยังไม่เสร็จนะฮะ น่าจะเพิ่งทำอ้าว อ๋อลงไม่ได้ครับ ตรงนู้นน่าจะเป็นพื้นที่ที่กำลังแบบจัดเตรียมใช่ไหม แล้วก็ยกมาวางตรงนี้
โอเค
น่าจะอย่างนั้น
ชื่ออะไรเนี่ย
แอบไปดูได้ไหม
ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
ขอซนไปดูได้ไหม มีตรงไหนมุดไปดูได้บ้างอยากรู้ว่าร้านอะไร ป้ายนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าปกติมีไหมจำไม่ได้นะครับ
ข้ามเลยได้ป่ะ
อันนี้หรือเปล่าวอใช่ไหมสงครามโลกครั้งที่2อะไรประมาณนี้ใช่ไหม น่าจะอย่างนั้น คือไปมานานมากแล้วนะฮะ คือรถไฟที่การเนี่ยมีนะครับ แต่ว่าเส้นนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจ รู้สึกว่าจะไม่วิ่งแล้วหรือเปล่า
โอเค
นี่คืออะไร ร้านป้ามะลิลูกชิ้น10 บาท อ๋อมีการโดเนทให้ร้านลูกชิ้นด้วย <laughs> คลิกเพื่อซื้อขอบคุณครับ มีเงินไหม ไม่มีนี่
นี่
ซื้อยังไงอ๋อได้เลย
ไม่มีของ
ลูกชิ้นป้ามะลินะฮะ
โอเค
อะไรเนี่ย
ไป
การ์ตูนเหรอ อ๋อ เป็นอัลบั้มประกอบการ์ตูนใช่ไหม มีมาวางขายอย่างนี้ด้วย ร้านน้ำ
เจฟ้า
เสื้อผ้าก็มีนะครับ
อ๋อผมรู้
ตรงนี้ ร้านหมูปิ้ง
เล่นมานาน
แต่หยิบไม่ได้ ไอติม โอ้ยอยากกินไอติมแบบนี้มานานแล้ว ไม่ได้กินนานมาก เดี๋ยวนะยูสเกะยังอยู่ไหม ยังอยู่นะ ไม่ไปหลบในร่มก่อนเหรอเฮ้ยร้อนไหมล่ะตรงนั้น
โอเค นี่ อ่ะ
ชายสามอ๋อ ที่อื่นเขามีชายสี่อันนี้ชายสาม <laughs> ร้านน้ำตรงนี้ก็มีนะฮะ
ทำไมหยิบ
โอเคนี่คือโซนด้านหน้านะครับ
โอเค
ซื้อตั๋
ทำไมพิกกี้มันค้าง
วรถไฟ แต่ไม่มีคนขายอ่ะ
อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ
โอ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย ร้านนั่งกินเหรอ
โอเคไม่หลุด
นั่งชิล พบกันใหม่ภายหลัง ข้างหลังมีอะไร ไม่มี หมายถึงตรงนี้ใช่ไหมพบกันใหม่ภายหลัง อันนี้เป็นร้าน นี่คือเจ้าของ map นะครับ แล้วก็ที่นอนอยู่นี่ใช่ไหมเจ้าของ map หรือเปล่า
คือกุญแจแดงตรงนี้
หลับ งั้นกินแล้วนะ <laughs> กินได้ด้วย
โอเค
ซุปก็มี นี่ชาไข่มุก มีคอมให้เล่นฮะ เฮ้ย มีท่านั่งด้วยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม้
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
มีท่านั่งด้วยครับ เฮ้ยนี่มันแบบแนวนี้เลยนะฮะ
โอเค
นั่งชิล นั่งฟังเพลง คือมี boombox ด้วยอะ mini boombox เออ ดีแฮะ นะแสดงว่าตรงอื่นก็มีท่านั่งใช่ไหม โอ้นี่นอนได้เลย
ตรงนี้วางไม้
นอนหน้าร้าน โอเค แสดงว่าตรงอื่นๆก็มีที่นั่งนะฮะ อันนี้
ได้ประเจแล้ว
ยังไม่เปิดใช่ไหม น่าจะเปิดเป็นร้านอาหารได้นะตรงนี้
เจตรงนู้นใช่ไหม
เปิดร้านข้าวหมูแดงอะไรอย่างงี้ ร้านใหญ่ไปเลย ข้างบนขึ้นได้ไหมเนี่ย
เจตรงนี้
มีทางขึ้นไหม อยู่นะยูสเกะ ขึ้นไม่ได้แฮะ
เมื่อกี้มีกริดภาพกริดด้วยครับทุกคน
อาจจะเป็นที่พักหรือเปล่า
โอเค
แต่ว่าไม่มีเงินนะ อันนี้ไม่มีระบบเงิน มีแค่ boombox นะครับ
พิกกี้
โอเค ตึกนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรเหมือนกัน
จูบดิ มา
ไม่มีทางเข้า คือส่วนใหญ่ยังไม่เสร็จใช่ไหมเนี่ย ยังทำอยู่ ตรงนี้มีท่านั่งไหม ไม่มี Developer อ๋อ นี่ไงสองคนนะฮะ ชื่อไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะ สวัสดีทั้งคู่นะฮะ
โอเคป่ะ
แล้วก็ป้ายนี้คือ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามา map ของเรา
วางกับดักด้วย
ผมว่าคุณน่าจะชอบ map เรานะ ผมขอให้พวกคุณสนุก และคุยกันให้เต็มที่ สามารถเข้ามาพูดคุยใน Discord ของพวกเราก็ได้ใครอยากเข้าไปคุยก็เข้า Discord ได้เลยนะครับ ลองเข้ามาดูได้ อันนี้คือป้ายแนะนำอันนี้ใช่ไหมสะพาน นี่ไง โอ้แต่ตัวเล็กอ่านไม่เห็น ศาลเจ้าเก๊กฮวย มีด้วยเหรอ
จะมาเฝ้าดิ
ของจริงมีไหมเนี่ย
เฮ้ย
ข้างในมีครึ่ง
ก็ไปทางประตูเลยก็ได้
เอ้ยมีแอนิเมชันการกราบด้วยครับไหว้ศาลเจ้าได้ด้วย มีท่านั่งมีอะไรให้เลือกนะ แต่ว่าแอนิเมชันการกราบการไหว้แบบอัตโนมัติตรงที่มายืนเนี่ย อันนี้เพิ่งเห็นนะฮะ ศาลเจ้าเก๊กฮวยนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามีจริง ๆ หรือเปล่านะตรงนู้น
เก็บดิ
น่าจะมีมั้ง อยู่ตรงทางเข้าของสะพานข้ามแม่น้ำเลยนะฮะ ส่วนตรงนี้ที่นั่งเล่น ตรงนี้ท่านั่งไม่มีนะครับ
โอเค
ข้างล่างมีอีกเหรอ ข้างล่างนี่คืออะไร
เหลือค้อน
ห้องน้ำ
เฮ้ย
ไม่มีที่ปิดด้วย <laughs> ประตูไม่มีนะฮะ
โอเค โอ้
อุตส่าห์กั้นห้องไว้แต่ประตูด้านหน้าไม่มี
กี้
นั่งแบบสบายใจเลยเนี่ย ตรงใต้สะพานมีที่นั่งนะฮะ มีกล่อง
มากับดักอีกแล้วพิกกี้
อะไร กล่องนั่ง อ๋อ มีท่านั่งอีกแล้ว นั่งทำอะไรเนี่ย นั่งเล่นเหรอ
ตั๋ว
แสดงว่าเขาทำเรื่อยๆใช่ไหมน่าจะมีแบบท่านั่งตรงนู้นตรงนี้
นี่ตั๋วนี่ รหัส
อันนี้เป็นท่าเรือนะครับ
0000
ลงว่ายน้ำได้ไหมเนี่ย
ขายแล้วเพื่อน
ลงไปเดี๋ยวขึ้นไม่ได้อีก เดี๋ยวค่อยลงแล้วกัน เหมือนจะเป็นเรือข้ามฟากหรือเปล่า อ๋อ ใช่ น่าจะเป็นเรือข้ามฟาก
โอ้
ข้ามไปตรงนู้น
ดัก
ผมคุ้นๆว่าจะมีร้านอาหารอยู่แถวๆริมแม่น้ำอ่ะ
เฝ้าประตูเลย
น่าจะนั่งเรือไปอะไรประมาณนั้น ถ้าจำไม่ผิดนะ นานมากแล้วนะฮะ จำได้ว่าตรงนี้เป็นตลาดแน่นอนข้างบนเนี่ย
ดักเฝ้าประตูเลยไอ้พิกกี้นี่
มีท่านั่งนี้อะไรเนี่ย ระวังไฟนะครับ มีไฟด้วยเหรอ
เล่นโหมดนี้กันใช่ไหม
เดี๋ยวตรงนี้ไม่ปลอดภัย ไปเรียกเจ้ายูสเกะมาเถอะ
ใช่เล่นโหมดนี้กันใช่ไหม
ยูสเกะเฮ้ย อยู่ไหน ลงมานี่หน่อย ยูสเกะข้างล่างมีของให้นายเล่น ตามลงมาหน่อย
อ่ะ จะทอง
ตรงนี้นะ รีบลงมา
กูจะทอง เก็บดิ
ไม่กล้าเหยียบเอง
เอ้า
เพื่อนเห็นป้ายไหม
โอเค
ก็เขียนว่าระวังไฟนะครับ
ไป
คือนายเป็นโครงกระดูก นายน่าจะไม่มีปัญหาในการ เอามือจับไฟใช่ไหม เรายังเป็นคนไง โอ้
กุญแจทองไปเปิดเพื่อเอาค้อนปลอม
ไม่คิดจะช่วยกันเลยใช่ไหมเนี่ยเพื่อน
เฮ้ย
เห็นไหมเนี่ยไฟดูดอยู่
โอ้
โอ้
เมื่อกี้เวลาค้าง
แต่ถ้าเจ้ายูสเกะลองไปดูนะฮะ
โอเค
เพราะว่ายังไงเขาก็ไม่เป็นอะไรอยู่แล้ว
ค้อน
มือไปโดนก่อน เอ๊ะลองไปจับดูบ้างซิเป็นยังไง
ค้อนมาค้อนจริง
<laughs> เป็นไงบ้างยูสเกะ
โอ้โห
ไม่เป็นไรใช่ไหม ไฟอ่อนๆ เขาก็เข้าใจทำนะ มีที่ไฟดูดด้วยนะฮะ แต่ของจริงมีไหมตรงนี้
สองจุด
เอ๊ะหรือว่าของจริงตรงนี้มี ประมาณว่าเคยเกิดเหตุไฟรั่วอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไปไปไป
เขาก็เลยทำมาไม่แน่นะฮะ อยู่งั้นไปแล้วกัน <laughs> ตรงนี้ที่นั่งปิกนิกนะฮะ
ไปเลยข้ามไปเลย
หมดแล้วใช่ไหมข้างล่าง
โอเค
มีตรงนู้นอีกนิดนึง
250 บาท
อ้าว มีกำแพงล่องหนเมื่อกี้ตรงนี้
โอเคเพื่อนขายแล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดเราออกไปตรงนี้
รีบไปเร็วเพื่อน เอา
<laughs> เราสามารถลงได้ใช่ไหม เอ้ย ลงว่ายน้ำได้ อ้าว ทำไมพื้นเป็นอย่างนี้เนี่ย
โอเค
ยูสเกะยังดิ้นอยู่เลยเนี่ย ให้เขาอยู่ไปก่อน เติมไฟฟ้าหน่อย จะบอกว่าหมดไฟซะก่อน
ผมชนะ
อ้าว ไปไม่ได้ครับ
โอ้โห
ติดกำแพง โอเค ตึกนี้ไปไม่ได้
โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นบท
ไปดูข้างบนสะพานกัน ผมไม่แน่ใจว่าวิ่งไปตรงนู้นได้หรือเปล่า
2แล้วเพื่อน
แต่ว่ามีอีกโซนหนึ่งนะ ด้านนู้น เป็นป่านะครับ
เราเก่ง
นี่ เอาซุปมาให้ กินซุปป่ะ ซุปร้อนๆ อากาศร้อนๆกำลังดีเลย นี่คือสะพาน ไปลองดูนะฮะว่าไปตรงนู้นได้หรือเปล่า นี่เป็นทางลงหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ เป็นทางยืน เอาไว้ยืนถ่ายรูป อ๋อ แสดงว่ารถไฟยังวิ่งอยู่ถ้าจำไม่ผิด
หมวดสองเพื่อนหมวดสอง
เพราะว่าคนต้องหลบตรงนี้นะฮะ เอ้า
ทำไมไม่โหวต
เฮ้ยนั่งนี่ด้วยเหรอ เฮ้ย
หมวดสอง
นั่งนี่ด้วย
หมวดสอง
เอามีที่เดียวเอง เอ้ยนั่งนี่ด้วยครับ
สองหมดสอง
เหมือนนั่งหลบรถไฟใช่ไหม
หมดสองทำไมเป็นหมดเก้าอ่ะ
เป็นที่นั่งหลบนี่เองโอ้อันนี้ แต่ว่าอย่างนี้เดี๋ยวก็ตกลงไปหรอก
โอเคดูดิใครจะเป็นคน
มีหลายมุมเลยฮะ
ต่อไป
อันนี้ยืนดู แม่น้ำดูวิว อันนี้ไม่มี มีอีกไหม มีลังด้วย ลังไว้นั่งนะฮะ เหมือนปวดท้องร้องไห้หรือสักอย่างหนึ่ง
ดู
เอานั่งตรงนี้ได้ด้วย แต่ของจริงอย่าไปนั่งนะอย่างนี้เดี๋ยวตกไปข้างล่างข้างบนขึ้นได้ไหมเนี่ย
โอเค
มีท่านั่งแปลกๆเยอะเลยฮะ คือถ้าเกิดไม่ลองมายืนดูก็ไม่รู้นะว่ามี
โอเค
ต้องแบบสำรวจให้หมดอะ
ต้องหาของหมดเรียก
ด้านนี้มีเก้าอี้ตรงนี้ตัวหนึ่ง
เพราะเรามีพิกกี้สองตัว ใช่ไหม
นั่งร้องไห้อกหักแฟนทิ้ง
ใครได้เป็นพิกกี้เมื่อกี้ผมไม่ได้ดู
มีเสียงหมาหอนด้วยครับ หมาหอนอะไรตอนนี้นู่นอะไรแดงๆเนี่ย เดี๋ยวนะขอสำรวจท่าทางให้หมดก่อน
เฮ้ยผมเหรอ
อันนี้ไม่มีน่าจะไม่มีแล้วมั้ง
อ๋อไม่ใช่ผม
เข้ามาในแล้ว
โอเค
อันนี้ไม่มี
ดูชั้นบนเลย
นี่สะพานทำไมเกยมาตรงนี้เนี่ย ข้างหน้าก็ไม่น่าจะมีนี่สุดปลายทางเลยใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรถไฟคือจะไปน้ำตกใช่ไหม
ตรงนี้ไม่มี
แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าวิ่งผ่านตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าไปอีกทางหนึ่ง
ของ ทำไมเปิดประตูไม่ได้
แต่เหมือนจะเป็นสุดปลายทางของตรงนี้แล้วนะฮะ
เฮ้ย
มีศาลานะครับ
โอเค
อันนี้น่าจะยังทำไม่เสร็จ
ตรงนี้ไม่มี
น่าจะยังมีอีก เพราะว่าดูแล้วแมปกว้างพอสมควรเลยนะ
เปิดประตูตรงนี้ ไม่ผมเปิดไม่ติดเนี่ย
มีด้านนู้นมีตรงนู้นอีก
เกมผมมันค้าง
อ่ะตรงนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไร หมดแล้ว
ห้องพวกนี้ไม่มี
นะฮะขอลองว่ายน้ำไปตรงนู้นหน่อย
ห้องชั้นนี้
เผื่อไปได้
ไม่มี
อยากรู้ก็คือเอาไปไม่ได้ครับ ติด
ห้องตรงนี้
ติด
เฮ้ย
ไปไม่ได้
เพื่อนโดนเหรอ
ตรงนี้
เฮ้ย
น่าจะรอเอาน้ำมาลงใช่ไหม ไปไม่ได้เหมือนกัน
เอาดิ ก่อน ไป
โอเคครับนี่คือสะพานข้ามแม่น้ำแควนะฮะที่กาญจนบุรีนะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวขออนุญาต
เฮ้ยมันทะลุ
หยุด
งั้นจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่
เอ๊ะอิสเกะ ฉันมีบางอย่างจะ